อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโน สุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะติทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะ โอละหังปะโพธัญจะ มหาราชาตวังมังโปสัต ถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยจินดามณีจินดาปิยังจะทานังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานะสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปะสเมนตุเต สักกตวาธรรมรัตนังโอสถังตมังวรังปาลิลาหูปะสมะนัง ธรรมเตเชนะโสตินานะสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวุ สัพเพพยาวูปะสเมนตุเตสักกตวานังสัง สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปะสเมนตุเต อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนังอุปสติวินัยหังมาตาปิตาวะ อะโอละหังปะโพธัญจะ มหาราชาตาวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสทิกินจิ เทโวเยสักโกปัจฉังทัสมิงกินเนวา ทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนามนาเยมณีจินดาปิยังจะทานังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานัสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปะสเมนตุเต สักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปาลิลาหูปะสมนังธรรมเตเชนะโสตินานัสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปะสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยยังปะ หุเนยยังสังฆเตเชนะโสตินานัสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปะสเมนตุเต อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะ โอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตาวังมังโปสันสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสทิกินจิ เทโวเยสักโกปัจฉังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยัง กันตังสาลิปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะ ทานังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังตมังวลัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานะสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปะสเมนตุเตสักกัตตวาธรรมรัตนังโอสถังตมังวลัง ปาลิลาหูปะสมนังธรรมเตเชนะโสตินานะสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปะสเมนตุเตสักกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังตมังวลังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสตินานะสันตุปัทวาสัพเพโลคาวุปะสเมนตุเต